ไปนั่งทำไมสูงสูงวะเฮ้ย นั่งที่ก็ได้
มึงเป็นอะไรวิ่งหน้าตาเหลือกตาร้อนมาเลย
บัดนี้วีรเสนปล่อยอนันตชัยไปแล้ว
มึงว่าไงนะ
ไอ้วีรเสนปล่อยอนันตชัยไป จับมันมานี่
ไปตามตัวมันมา
จับมันมาเลย
ไอ้วิรเสน ทำไมวะ ทำไมมึงต้องคอยขัดใจกูอยู่เรื่อย มีมึงคนเดียว ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับบ้านเมืองของกู ไอ้ท่าเชยวีรเสน ก็ได้ แสดงว่ามึงอยากจะตายเร็ว ถ้ามึงอยากจะตายนะ กูจะช่วยส่งข้อชีวิตมึงให้
อย่า
มึง อย่าให้มึงทุเรศพร
ช่วยด้วย
เอ่ยคำว่าจุลีพร
ชุลีพร
พระองค์พระยาค่ะ ยามที่เงื้อดาบจะ ตัดคอมัน มันตะโกนบอกว่าชุลีพรช่วยด้วย ใช่ไหมพระองค์ได้ยินเหมือนฉันไหม
ใช่กูได้ยินแบบนั้นเหมือนกัน
แสดงว่ามันกับชุลีพร รู้จักกัน ผมฉันเดาไม่ผิดนะ
ถ้าอย่างนั้น
ไอ้วีรเสนกับชุลีพรมันต้องเป็นนักเรียนโรงเรียนเดียวกันแน่ๆเลย
คนละรุ่นกันเลยฮะ
เหรอเห็นมันเรียกชื่อกัน
มึงไปทำตัวชุลีพรมาสิ
ชุลีพร
สงสัยว่าทำไมวีรเสนเรียกจุลีพร
ชุลีพรจ๋า มาเนี่ย
อยากรู้ความจริงก็เรียกจุลีพรมาพบ
เขาจะถาม ว่าอะไรเป็นอะไร ดูลิเกก็รู้เรื่องไหมเนี่ย ชุลีพรเนี่ยลูกเจ้า คชสิงห์เนี่ยลูกวีรเสน ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่จับกันไม่ได้
ชุลีพรจ๋า
ถวายบังคมเพคะ
คือว่า พี่มีเรื่อง อยากจะถามชุลีพรสักหน่อยจ้ะ
พระองค์มีอะไร จุลีพรจะถามจะบอกให้หมดเลยไหมคะ
พี่อยากจะถามว่า ชุลีพร รู้จัก กับคนที่ชื่อวีรเสน หรือเปล่า อ๋อ วีรเสนเนี่ยมันอาจจะเป็นเพื่อนบ้านอาจจะเป็นคนรู้จักของชุลีพรใช่ไหม
คนที่ชื่อวีรเสนหม่อมฉันรู้จักดีเพคะ คนคนนั้นไม่ใช่เพื่อนบ้านไม่ใช่แค่คนรู้จักแต่คนคนนั้นเป็นพ่อของชุลีพรเพคะ
เป็นพ่อของชุลีพร
ใช่เพคะ มีอะไรหรือเปล่าพระองค์
ชุลิพร เจ้ายังจำคำพี่ได้หรือเปล่า ที่พี่สัญญากับเจ้าไว้ ว่ามีบุคคลคนหนึ่ง ที่พี่ ตั้งใจจะฆ่ามันถ้าหากครบกำหนด ไอ้ คนคนนั้น มันก็คือ ไอ้วีรเสน
พระองค์
แต่พี่ มีทางให้เจ้าเลือกอยู่สองทาง มีประตูนรกกับประตูสวรรค์ หากเจ้าเลือกประตูนรก พี่จะสั่งฆ่าเจ้า กับไอ้วีรเสน ให้ตายไปพร้อมๆกัน แต่ถ้าหากว่าเจ้าเลือกประตูสวรรค์ เจ้ากับพี่ จะมีความสุขตลอดไป ไอ้นนท์
พระเจ้าค่ะ
ไปตามตัววีรเสนมาไป
นี่มันอะไรเนี่ย
ขอเพียง
แสน
เจ้าอย่าเรียกว่ามันเป็นพ่อ อย่ายอมรับว่ามันเป็นพ่อ
นี่พระองค์ล้อหม่อมฉันเล่นหรือเปล่าเพคะหม่อมฉันไม่สนุกเลยนะเพคะ
เที่ยวเนี้ย
เจ้าดูหน้าพี่
ช่วยไม่ได้แล้ว
คิดว่าพี่ล้อเล่นหรือไง
มันฆ่าท่านแน่
มันถึงเป็นแบบนี้
คนจะสิงมันฆ่าท่านแน่ จะตายจะต้อยมีทองมีหยองก็มาฝากกูไว้ หาไม่เจอนะ
ชุลีพร พี่อยากจะรู้นะ บุคคลที่ชื่อวีรเสน มันผู้นี้ มันเป็นอะไรกับเจ้า
คนที่ชื่อวีรเสน เป็นพ่อของจุลีพรไหมคะ
พี่มีโอกาส ให้เจ้าเลือกอีกที ไอ้วีรเสน มันเป็นอะไรกับเจ้า
พ่อจ๋า
มันเป็นอะไรกับเจ้า
ไม่ต้องห่วงพ่อนะลูก
ฟังปราศัย โคชสิงห์ เราต้องนั่งนิ่งเลยนี้ จะทำ ฉันใด กันดี จะขอเป็นพี่ พร้อมพ่อ จุลีเป็นลูกในใจ ลูกไม่ใช่ ภัยแต่กอง อย่าทำแบบนี้เลยนะพี่
ชุรีเอ๋ยชุรีพรจงฟังคำวอนพี่ไว้ เจ้าจะเลือก ทางไหน
ไม่ต้องห่วงพ่อแล้วลูก
จงจำเอาไว้
ไม่ต้องเรียกว่าพ่อ
เถิดน้อง ถ้าเรียก
จุลีพร
ว่าพ่อ ชุรีจะโดดประตู นรก เปิดร้อง
ผมฉันได้โปรด อย่าทำแบบนี้เลยนะเพคะ
ท่านผู้ชมที่ฟัง คงรู้เบื้องหลัง ทั้งหลาย ว่าเด็กทั้งสอง ลูกใคร ผมจะบรรยายย่อๆนี่พระธิดา
อาจารย์
ดวงไม่ดี
พี่มีทางเลือกให้เจ้าแล้วชุลีพร
จากโกสัมพี พัดพา องค์หญิงเกิดมาเหมือนกาฝาก ต้องพัดพรากผู้พ่อ ถ้าพูดถึงหลักความจริง ไอ้คชสิงห์ ไม่ใช่ใคร มันนี่หรือ คือลูกชาย จากเลือดในกาย
หม่อมฉันขอร้อง
เกิดก่อ
อย่าทรงทำแบบนี้เลยนะเพคะ
พระอุปโลก ยกตน ให้มันเป็นคน เย่อหยิ่ง ตั้งชื่อสดๆว่าคชสิงห์ โตมาก็ยิงบ้ายอ เดี๋ยวมือบ้าง เท้าบ้าง เตะตบกูกระตั้งหัวคำ โถลูกอะไร ใจดำ คิดแล้วยิ่งช้ำนั่งท้อ
พ่อจ๋า
อุตส่าห์ดูแล ตั้งแต่เล็กๆกลับกลายเป็นเด็ก ดื้อด้าน มองแล้วไม่ผิด พวกอันธพาล ที่ชอบลางผ่านผู้พอ ถ้ารู้อย่างนี้ นะกูไม่ทำให้มัน เสียน้ำ
เฮ้ย มึงร้องนะลิเกรุ่นนี้เขาฟังรู้นะ
พ่อจ๋า
เอาไหม
พ่อ
ตั้งแต่ดูแล มันตั้งแต่เล็กๆกลับกลายเป็นเด็กดื้อด้าน มองแล้วไม่ผิด พวกอันธพาล ที่ชอบลางผ่านผู้พอ ถ้ารู้อย่างนี้ นะผมไม่ทำให้มันเสียน้ำใจของ
จะขอตายชั่ว เจ็ดที แล้วขอตาย ดีหนเดียว ใจเยี่ยงเพชร เด็ดเดียว ขอเรียกคำเดียวว่าพ่อ จะตกนรก ลงหลุม จุรีก็พุ่ง ใจพอง พ่อจ๋า
ชุลีพร ยอมแล้วว่าวิรเสนคือพ่อ
พ่อเป็นพ่อของจุลีพรนะ
โคชสิงห์จะทำยังไง อีกใจหนึ่งก็รักอีกใจหนึ่งก็แค้น
จุลีพร เจ้าฟังพ่อให้ดีนะลูก จริงๆแล้วเนี่ย จุลีพรไม่ใช่ลูกของพ่อ จุลีคืออ่อนคือสายเลือดของพระองค์ท่านสิริชัย
ไม่จริง
ที่พ่อนำเจ้ามาเลี้ยงเอาไว้เพราะคำมั่นสัญญา ต่อพระองค์ท่าน ว่าจะปกป้องดูแลชุลีพรเป็นอย่างดีที่สุด
พ่อจ๋า
ไปกับชุลีพร จะไม่ใช่ลูกพ่อ ไปสิ
พ่อจ๋า ลูกไม่เชื่อ
ไอ้วีรเสน อะไรกันวะ ทำไมมึงถึงบอกว่าชุลีพรไม่ใช่ลูกของมึง มึงบอกชุลีพรไม่ใช่ลูกมึง แล้วใครวะ ลูกมึง
ก็มึงอะมันลูกกู
ไอ้ชาติชั่ว
พ่อจ๋า
ด้วยความโมโห มึงนะลูกกู
พ่อจ๋า
วันดาสาวหาว
ทำไมทำแบบนี้
ที่ถ้าว่ากูไม่ถือว่ามึง เคยให้วิชาความรู้กู กูฆ่ามึงแน่ กูจะถามมึงอีกครั้งหนึ่ง มึงบอกชุลีพรไม่ใช่ลูกมึง แล้วใครลูกมึงวะ
ชุลีพรไม่ใช่ลูกข้า บุคคลที่เป็นลูกของข้าขุนศึกวีรเสน ก็คือมึงไง มึงมันลูกของกู
มึงโว้ยวีรเสน ถ้ามึงยังอยู่เลย ตายดิมึง
ไอ้หนู
มหาเล็กทนดูไม่ได้
ไอ้หนู หยุด
ลูกจะฆ่าพ่อ
คนลูกพ่อ ไอ้นั่น ไอ้ลูกทำไมเนี่ย
ทุกคน
พ่อฟังสิ
ไอ้หนู
เงียบทั้งหมด ไม่ว่าใครก็เงียบ กงลิเกคนดูพิพาทเงียบให้หมด นี่คือคำสั่งของหัวหน้าปฏิวัติ
ถ่ายมาคุกเยอะ
รีบออกไปจากสถานที่นี้ ก่อนที่ใครจะมาช่วยเจ้าไม่ได้ คชสิงห์เรามีบัญชีที่ต้องคิดกับมัน ไปวีรเสน มาตุภูมิบ้านเจ้า พาชุลีพรกลับไป ถ้าคชสิงห์มันตื่นขึ้นมาจะพากันตายหมด
นนท์
ไป
ถ้าลูกกูฟื้นมาแล้วอย่าทำอะไรลูกกูนะ
ไม่ทำ
มึงแน่ใจนะ
แน่ใจ
ชุติพร
อาจารย์
ไม่มีอาจารย์ไม่มีศิษย์ในตอนนี้
รีบไปก่อนลูก
ไม่มีลูกศิษย์ไม่มีอาจารย์แล้ว
ลุงฝากตัวด้วยนะ
ให้เรียกพี่ลุงพ่อมาเรียกพี่ เรียกลุงจริงพวกนี้
โอ้ยแม่หนูไม่น่าเสียพ่อเลยลูก
เป็นไง